สบายดี พบกับ LT Vision เขี้ยวเล็บทหารลาวตามลำน้ำโขง ครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ที่กองร้อยทหารชายแดน 122 แขวงบ่อแก้ว กรมทหารชายแดน กรมใหญ่เสนาธิการ กองทัพประชาชนลาวครับ ได้จัดพิธีมอบเรือลาดตระเวนให้กับกองบัญชาการทหารและก็ตำรวจ แขวงบ่อแก้วและแขวงหลวงน้ำทา เรือลาดตระเวนที่มอบให้ครับ เป็นรุ่น 985Y จำนวน 6 ลำ แยกเป็นบก.ทหารแขวงบ่อแก้ว 4 ลำ บก.ทหารแขวงหลวงน้ำทา 2 ลำครับ ส่วนเรือลาดตระเวน TEL 0756-75488 อีกจำนวน 6 ลำ แยกเป็นบก.ทหารแขวงบ่อแก้ว 2 ลำ บก.ทหารแขวงหลวงน้ำทา 2 ลำ และบก.ตำรวจทั้ง 2 แขวง เรือทั้งหมดครับจะใช้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางน้ำตามลำแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำล้านช้าง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชายแดนลาว หรือเพื่อป้องกันการทำผิดกฎหมาย การลักลอบค้าแรงงาน หรือการขนยาเสพติดครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี